หากคุณเป็นคนสองราศีนี้นะครับ ราศีพฤษภนะครับ กับราศีสิงห์นะครับ โดยเฉพาะลัคนาเลยนะครับ ข่าวที่จะมาบอกคือ ดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวที่แทนเกี่ยวกับเรื่องสตางค์เรื่องการเงินของท่านนะครับ จากเดิมที่โคจรอ่อนกำลังถอยหลังนะครับ จะกลับมามีพลังโคจรเดินไปข้างหน้าในช่วงเดือนเมษายนปี 68 นี้นะครับ ก็จะส่งอิทธิพลนะครับ จากเดิมที่ท่านมีรูรั่วเรื่องสตางค์มีช่องทางที่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ หรือมีเครดิตมีอะไรที่มันจะมีการคาดหวังการรอเกี่ยวกับเรื่องสตางค์ที่มันล่าช้านะครับ สิ่งเหล่านั้นมันจะลดน้อยหรือหมดไปเลยสำหรับรูปดวงชะตาบางดวงครับ ในช่วงจังหวะที่ดาวพุธโคจรไปข้างหน้านะครับทำให้เรื่องการเงินของท่านมีโอกาสที่จะต่อยอด มีโอกาสที่จะเกิดความมั่นคงนะครับ เครดิตอะไรที่รอก็จะเข้ามาคว้าได้จับได้นะครับ แต่2ลัคนาราศีจะมีบริบทแตกต่างกันนิดหนึ่งชาวราศีพฤษภนะครับ โอกาสเรื่องการต่อยอดเรื่องการสร้างทรัพย์จะค่อนข้างโดดเด่นกว่าชาวสิงห์นิดนึงเพราะชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะลัคนาดาวพุธเดินหน้าในเดือนเมษายนเข้าสู่ภพเรือนที่ 11 คือคำว่าลาภะ ตรงตัวนะครับ โอกาสทางหาช่องทางเสริม โอกาสได้คน support การเจรจาและก่อเกิดทรัพย์มันจะมานะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดาวพุธย้ายในเดือนเมษา 68 เข้าสู่ภพเรือนที่ 8 เขาเรียกว่ามรณะภพ เพราะนั้นนะครับ ชาวราศีสิงห์จะไปโดดเด่นในเรื่องการเป็นตัวกลางนะครับ การเป็นตัวแทนนะครับ การใช้โซเชียล การใช้มีเดีย การออกมาไลฟ์ การออกมาพูด จะต่อยอดเรื่องสตางค์หรือโอกาสในการหาสตางค์จะเปิดขึ้นใน factor เหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การพยากรณ์ในรูปแบบนี้นะครับ มันก็ยังเป็นภาพรวม มันอาจจะไม่เหมือนการดูส่วนบุคคลเท่าไหร่นะครับ ด้วยความรักและความหวังดีนะครับ เรื่องสตางค์นะครับทำบุญเรื่องทานบารมีเยอะๆนะครับ ปล่อยชีวิตสัตว์ ปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับ จะผลักดันหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องสตางค์เรื่องการงานได้ค่อนข้างดีนะครับอานิสงส์เหล่านี้นะครับ ผมเอกฐากรนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ